อ่า อ่าไม่ไม่ อ่าใช้ไม้นิดหนึ่ง
สาธุค่ะ โยมสงสัยในโพชฌงค์เจ็ดคำว่าธรรมวิจยะอะคือคือยังไงอะคะ
ธรรมวิจยะใคร่ควรสอดส่องธรรม
ยังไงอะคะ
เราเอาปฏิจจสมุปบาทมาใคร่ครวญอย่างเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี
อ๋อ
โยมก็จะงงเอ๊ะอะไรวะสิ่งนี้สิ่งนี้ใช่ไหมอ่าแล้วสิ่งนี้คืออะไรอย่างพอพระเจ้าตรัสว่า
เข้าใจ
เมื่อสลายตนะมีผัสสะจึงมีใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เอ๊ะสลายนะคืออะไรโยมก็อ่านต่อไปอ๋ออายตนะภายในภายนอกอย่างละหก
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอคะนี่นี่นี่คือ
อ่า อันนี้ใคร่ครวญละใคร่ครวญ
อ๋อ
การใคร่ครวญก็ก็ต้องใคร่ครวญจากที่จำพระพุทธเจ้าได้ เพราะโยมจำได้อ๋อพระเจ้าพูดสลายนะคือ ในหกนอกหกนะอะไรอย่างเงี้ยเอามาใคร่ครวญมาตอบตรงนี้อ๋อสลายนะมีผัสสะจะมี
ค่ะ ค่ะ
ผัสสะมีเวทนาจะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดอ่า และสิ่งที่เป็นเหตุ ก็คือธรรมอันเกิดแต่ธรรมที่เป็นเหตุ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดมาทีหลังคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ
ค่ะ
อ่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยเหตุ
ค่ะ ค่ะ
หรือเรียกว่าอิทัปปัจจยตา
ค่ะ
นะอ่าเนี่ย
แล้วอย่างอื่นมีมีอีกไหมคะ
อย่างอื่นคือหมายถึงอะไร
ธรรมวิจยะอย่างอื่นมีไหมคะ
เอ่อก็หลักการคือเราใคร่ครวญอย่างเงี้ยเราจะใคร่ครวญอะไรก็ได้เช่นใคร่ครวญอนาปาใคร่ครวญกายคตาสติ สิ่งที่พระองค์ให้ใคร่ครวญมีสามใคร่ครวญโดยความเป็นธาตุ เป็นอายตนะ เป็นปฏิจจสมุปบาท
อ่ะอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ช่วยอธิบายที่ความเป็นธาตุความเป็นอะไรทั้งหลาย
อืม เป็นธาตุเหรอ
ค่ะ
เช่นโยมเห็น เห็นอุจจาระเนี่ยอยากจับไหม
ไม่ค่ะ
ไม่อยากจับ
ค่ะ
แต่โยมจับได้มันเป็นแค่ธาตุ
อ๋อค่ะเห็นเป็นของธรรมดา
ไม่มีอะไรธาตุดิน นะ เออสมัยเราพิจารณาสุภาพเนี่ยเห็นอุจจาระเราก็ไปจับอืมดูซิรู้สึกไหมอืม ไม่อยากจับก็จับมันเลย <laughs> ให้มันหายสงสัยเป็นธาตุ
ค่ะ
จับตายไหมดิ้นหูยดิ้น มันเป็นแค่ความรู้สึกที่หูยอึดอัดขยักขยงแต่จับจริงถ้าเราแบบเฉยๆ มันก็ไม่มีอะไร
ถ้าเราไม่ใส่อารมณ์ใส่
ไม่ใส่อารมณ์เข้าไปถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นเป็นแค่ผัสสะใช่ไหม
อ๋อ
เออไม่ตายยังไม่ตายนี่หว่าล้างมือสะอาดแปรงขัดอะไรเสร็จก็สะอาดเหมือนเดิม ใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม
เนี่ยพิจารณาโดยความเป็นธาตุ เห็นของปฏิกูลว่าไม่ปฏิกูล
ค่ะ
อันนี้เป็นฤทธิ์นะพระองค์เรียกว่าเป็นฤทธิ์ของอริยะ
อ๋อเลย
อ่าปุถุชนไม่มีนะปุถุชนเอ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับเห็นอ้วกก็อีอีใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ย
นี่ถ้าสมมุติว่าเราไปเห็นกองขี้หมานี่เรารังเกียจแต่เรามานึกว่าเรามันก็คือดินน้ำไฟลมเราเราก็
อ่า อ่า เออไม่ใช่เดินเหยียบขี้เล่นเนี่ย มันมันก็เกินไปอีกอ่ะใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ย
<laughs>
ผู้เจ้าก็บอกหลบจากของโสโครกอืมของโสโครกสิ่งสกปรกช้างดุม้าดุเนี่ยหลบมานะอย่าไปเกี่ยวข้องนะอ่า
เข้าใจแล้ว ทีนี้ความเป็นธาตุและความเป็น
ใช่
ความเป็นอะไรอีกนะคะ อ๋อใครเห็นบอก
ฮะความเป็นธาตุความเป็นอายตนะ
ค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ
ก็ต้องดูว่าเออเราเนี่ยมีครบหกมะ <laughs> ดูมีตาหู
อ๋อสมบูรณ์
จมูกใช่นับซะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ครบแล้วรีบบอก
<chuckles> แล้วต่อไปอีกนะคะ
นะ
ความเป็นอายตนะ
อ่าแล้วผัสสะมันเป็นยังไง
ความเป็น
ผัสสะมันต้องกระทบอะไรตาต้องกระทบรูปหูต้องกระทบเสียงใช่ไหม
อา ค่ะ
พระเจ้าบอกผัสสะครั้งหนึ่งต้องมีอะไรนะผัสสะทางหู ต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหูใช่ไหมอ่าให้รู้องค์ประกอบของผัสสะว่ามันจะมีสามเสมอ
ค่ะ
อ่าอย่างนี้
อีกอันหนึ่งคืออะไรนะคะ
อะไรนะ
เห็นความเป็นธาตุ
อีกอัน
เห็นความเป็นอายตนะ เห็นความเป็น
ปฏิจจสมุปบาท
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อืมก็ครบละ
ค่ะ
อ่า นะ วันเนี้ยวันเนี้ยน่ารักเห็นไหมมีแต่ผู้ใหม่ถามอ่า <laughs>